วันนี้ Yaisom ก็จะมาเก็บยอดฟักทองค่ะพี่น้อง เก็บยอดเก็บดอก ก่อนที่จะเก็บก็พาเลาะก่อนเนาะค่ะ อันนี้ฟักทองที่ปลูกรุ่นเดียวกัน แต่ว่าบ่งาม ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ บ่งามกะจั่งใดแหละ ไม่ได้ผลผลิต บอกตามตรง เสียเวลา เฮาปลูกหยังก็อย่าพี่น้อง ต้องให้งามทันกัน ให้งามไว ทันเวลาอายุเขา ให้ทันเวลากับอายุของพืชแต่ละชนิดเนาะ แต่ละอย่าง แบบนี้ เห็นบ่ ไม่ได้ผลผลิต พุ่มใดแตกยอดยาวก็มี พุ่มใดเป็นต้นกล้าอยู่ก็มีค่ะพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้เสียเวลา แล้วก็บ่ติดดอกติดลูก ถึงจะติดก็เล็กน้อยแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ก็จั่งสังเกตเห็นสังเกตได้ค่ะ กับประสบการณ์ก็สอนไปเรื่อยๆ คือปลูกอะไรก็ตามต้องรีบให้งามไว พร้อมที่สิบำรุงให้ทันอายุ ระยะอายุหั้นนะพี่น้อง ระยะอายุของพืชนั้นๆนะ ฝั่งทางนี้เนาะ สองคู่ด้านนี้ก็คืองามก่อนเพื่อน เพราะว่ารองปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้หมู ก็ได้ผลผลิตขนาดนี้ ด้านทิศตะวันออกก็ประมาณ 30-40 ลูกนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็อาจสิมีซีดบ้างเน่าบ้างเนาะ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ถือว่าดีเนาะ งามไวเฮาก็ได้ผลผลิตนี่ ไม่มากก็น้อย ไม่มากก็น้อยค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนะนำกัน ปลูกพืชแต่ละอย่าง แล้วก็ปลูกใกล้กันพี่น้องหลายอย่างเห็นบ่ ต้นถั่ว Yaisom ตอนแรกก็มีแค่สองสามต้นเนาะ อยู่ใกล้กับฟักทอง ระบาดทั่วเลยค่ะ ใบหงิกเหลือง ใบหงิก ใบงอ เบิดสภาพ ว่าสิถอนทิ้งผัด สิปลูกอันอื่นใส่ผัด เวลาเลิกถั่วแล้วก็เนาะ เวลาเก็บเกี่ยวเครือถั่วเบิดแล้วก็ มันสิยากหั้นนะ ก็เลยปล่อยไปเลย ก็ถือว่าเสียเวลาไปค่ะ นี่แหละสองคู่แรก ก็ถือว่าใช้ได้ ก็เป็นโรคค่ะพี่น้องหน้าฝน บิวเวเรียเนี่ย เอาบ่อยู่ อันนี้คือญาติแบ่งให้เนาะ ชนิดน้ำ Yaisom ผสม ฉีดพ่น ปกติก็เนาะ เพิ่นว่าพวกแมลงเนาะ แมลงเต็มวัยนี่ สิตายไปภายใน 4-5 วัน ส่วนเพลี้ยตัวหนอนปีสัง ตัวเพลี้ยนี่สิบ่ตายค่ะ เพราะว่ามีเยื่อหุ้ม อีกบ่นานเขาก็ลอกคราบแบบนี้ ลอกคราบไปแล้วก็บ่ตาย อันนี้ญาติแบ่งให้ เพิ่นว่าป้องกันแมลงวันทองแบบนี้ แมงเต่าแตง แต่ก็เป็นหลายแล้วก็เอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าจะใช้บิวเวอเรียก็ต้องระยะเริ่มแรกปลูกเนาะ อันนี้ก็ยังวุ่นวันวุ่นวันอยู่ค่ะ ยังเยอะ ช่วงนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง ฟักทองโตอีกจักหน้อยก็จั่งใส่ปุ๋ยเนาะ ถ้าจะใส่ ถึงใส่ไปก็ทุนเฮาก็เพิ่มไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็เลยปล่อยเสีย เพราะว่าฟักทองก็ไม่ค่อยงาม ก็เป็นใบเหลืองแบบนี้แหละค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตัดยอดฟักทอง ดอกฟักทองค่ะ Yaisom ก็สิตัดไป อันนี้ไปส่งแม่ค้าเลยค่ะ บ่ต้องเลาะขาย เพราะว่าก็ได้ขายอยู่เนาะ เลาะขายก็ได้ ก็เสียเวลาเฮานี่แหละ บางคนก็บ่แม่นจะซื้อกันทุกคนเนาะ บางคนก็มีพืชผัก เพราะว่าแต่ละคนก็ปลูกกินค่ะ บ่ได้ค่อยซื้อกัน ถ้าไปขายให้แม่ค้าในตลาดก็จุดเดียวเนาะ แต่ละคนก็มุ่งเน้นไปในตลาดซื้อกัน สิถูกสิแพงก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะ วิถีชาวสวน Yaisom บ่ติดดอกออกมากก็เลยตัดยอดเก็บดอกไปขายค่ะพี่น้อง นี่ ก็ยอดก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็พอใช้ได้เนาะ ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง ดอกฟักทอง ยอดฟักทอง ก็ทยอยเก็บเรื่อยๆ เก็บเล็กน้อยเนาะ กะขายเบิดแบบนี้ กะว่าแม่ค้าขายหมดกะจั่งมาเก็บมาตัดใหม่ ดีกว่าปล่อยทิ้งเสียเปล่า บ่มีประโยชน์หยัง ได้เล็กได้น้อยกะบ่เป็นหยังค่ะ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปในแต่ละวัน ชีวิตบ้านๆ เรา Yaisom ก็จะจับไอ้ดอกจับยอดเนาะ กำไว้แบบนี้ละค่ะ กำ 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 เลือกคัดเอา บ่มีการชั่งการตวงหยังทั้งสิ้น บ่มีการแยกแยะ จับไปเลยค่ะ กำ กำได้ก็กำเอา จับอันใดได้ก็เอา ถ้าเครือใดงามก็ดอกก็ยาวค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็ดอกสั้นๆ นี่แหละของ Yaisom เพราะว่าไม่งาม <laughs> ดินแบบในสวนนี่ต้องปรับปรุงดีอีหลีค่ะ ปรับปรุงบำรุงดิน หมักดินไว้ละดีค่ะพี่น้อง ดอกสั้นๆ ส่วนมากก็จะดอกสั้นๆ ยอดก็ไม่ค่อยสวย ก็บ่เป็นหยัง กินได้ค่ะ ก่อนเฮาจะกินเฮาก็ปอกกาบเขาออกเนาะ ลอกเปลือกเขาออก ดอกยอด บางคนก็ไปลวก ไปนึ่ง ไปผัด ไปแกงก็แล้วแต่ แซ่บคือเก่าค่ะ ก็มัดเป็นกำเนาะ เอายางรัดค่ะพี่น้อง นี่ เอาอีก เอาอีก ตามใจเจ้าของเลย น้อยใหญ่กะตามสบายเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยัง อยากได้ อยากขายนะพี่น้อง กำละ 10 บาท 10 บาท ตามสไตล์ของไผของมันค่ะ นี่ Yaisom ก็จะขออนุญาตมัดยอดฟักทอง ดอกฟักทองก่อนค่ะพี่น้อง จั่งใดกะ และจั่งคอยเบิ่งนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ